เมื่อคืนนี้มีข่าวใหญ่นะครับมาตอนแบบกลางดึกเลยตามเวลาของประเทศไทยไอ้กระผมก็นอนหลับไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว ตื่นเช้ามานะฮะจริงๆก็ไม่เช้าหรอกตื่นสายๆอ่ะ 9 โมง 10 โมง ก็เห็นข่าวนี้นะฮะมาเห็นเอาตอนสายๆก็คือเรื่องของอันโตนิโอคอนเต้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ เมื่อคืนนี้กลางดึกเลยนะครับประกาศแยกทางกันโดยดี นะเขาใช้ภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยก็คือ แยกทางกันโดยยินยอมทั้งสองฝ่ายอะไรประมาณนั้นแต่ก็ อย่างที่รู้ๆกันแหละนะแยกทางอย่างนี้ก็คือ กูปลดมึงนั่นแหละ <laughs> เพราะมึงก็ไม่ได้อยากอยู่อยู่แล้วนะแต่ว่าไม่ลาออกถ้าลาออกเดี๋ยว ไม่ได้เงินค่าชดเชยนะครับครั้นจะปลดตรงๆก็อาจจะเสียค่าชดเชยหนักหน่อยเพราะฉะนั้นตกลงกันนะอาจจะมีการเจรจาประนีประนอมกันแล้วก็ออกข่าวว่าเป็นการแยกทาง กันด้วยความยินยอมของ ทั้งสองฝ่ายนะครับ เกมล่าสุดที่อันโตนิโอคอนเต้คุมเนี่ยท็อตแนมฮอสเปอร์นำห่าง ทีมท้ายตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย3-1แต่สุดท้ายครับโดนพลพรรคนักบุญแดนใต้เนี่ย ไล่ยิง และสุดท้ายตีเสมอได้สำเร็จเป็น3-3จบเกมครับ กุนซือของน้องไก่นะอันโตนิโอคอนเต้ก็ออกมาตำหนิลูกทีม นะครับแล้วก็บ่นยาวเลยร่ายยาวเลย พูดง่ายว่าด่าสโมสรตัวเองด้วยว่ามันไม่มีความเป็น The Winners ไม่มีความเป็นกูผู้ชนะเล่นแบบนี้เมื่อไหร่จะได้แชมป์นะบริหารทีมแบบนี้วัฒนธรรมของสเปอร์เป็นแบบนี้ นะยังไงก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ ลูกทีมก็เล่นกันแบบเห็นแก่ตัวนะเล่นกันแบบตัวใครตัวมัน ต่างคนต่างเล่นคือพูดง่ายๆว่า พูดที่แอนโตนิโอคอนเต้พูดเนี่ย เพื่อที่จะปลดตัวเองออกจากตำแหน่งนั่นแหละนะมี นักวิจารณ์อย่างเจมี่คาราเกอร์เขาบอกไว้เลยบอกพูดอย่างนี้ก็คือเท่ากับไล่ตัวเองออกแล้วก็รู้อยู่แล้วด้วยก็เลยพูดอย่างนี้เพราะว่าไม่อยากจะอยู่กับคลับไก่อีกต่อไปแล้วนะแล้วก็มีการคาดการณ์กันนะว่าช่วงเบรกทีมชาตินะครับเว้นวรรคไป2 สัปดาห์เนี่ยที่ไม่มีฟุตบอล ระดับสโมสร ก็จะมีการ แยกทางกันระหว่างคอนเต้กับสเปอร์แต่ผมก็ไม่คิดนะว่า จะเป็นเมื่อคืนนะก็คือคืนวันอาทิตย์ เป็นคืนวันอาทิตย์เป็นตอนกลางคืนวันอาทิตย์ของประเทศอังกฤษเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่เขาหยุดงานกัน นะเขาไม่ทำงานกันก็ดันมาไล่ออกวันอาทิตย์ซะอย่างนั้นนะครับก็ คอนเต้ก็มีอายุแค่ ประมาณ2ปีนะครับเข้ามาแทน นูโน่ เอสปริโต ซานโตคนนั้นก็อยู่ได้ ไม่ถึงครึ่งปีด้วยไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำ นะ ชะตาการคุมทีมเนี่ยคล้ายๆกับโชเซ่ มูรินโญ่ นะคือ ทั้งคอนเต้กับมูรินโญ่เนี่ยเป็นอดีตกุนซือที่เคย ช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ใช่ไหมครับ แล้วก็ทั้งสองทีมทั้งสองคนเนี่ยทั้งมูรินโญ่ทั้งคอนเต้เนี่ย ก็มีสไตล์คล้ายๆกันนะคือเน้นความรัดกุม นะเป็นฟุตบอลที่อาจจะเล่นไม่ได้สนุกสนาน ไม่ได้สร้างความบันเทิงให้กับ ท่านผู้ชมไม่ได้สร้างความตื่นเต้นจักระแหล่นให้กับคนดูสักเท่าไหร่ไม่นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือทั้งสองคนเนี่ย ค่อนข้างแรง นะบุคลิก ขวานผ่าซาก พูดจา ตรงไปตรงมานะเฮี้ยก็บอกว่าเฮี้ยดีก็บอกว่าเฮี้ยไม่ใช่ดีก็บอกว่าดีเฮี้ยก็บอกว่าเฮี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะจะบอกว่าเฮี้ยเป็นตัวเงินตัวทองเฮี้ยเป็นกิ้งก่าชนิดหนึ่งเฮี้ยเป็นจิ้งจกเฮี้ยอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะครับนะก็คล้ายๆกันโชเซ่มูรินโญ่ก็คุมได้2ปี คอนเต้ก็คุมได้2ปี ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้บริการกุนซือเก่าเชลซีอย่าง อังเดรวิลาชโบอาสนะฮะก็อยู่ไม่รอดนะครับก็ไม่รอดเหมือนกัน นะทีเนี้ย มาดูกันต่อว่ากุนซือคนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ นะฮะแนวโน้มกุนซือคนใหม่น่าจะเป็นใคร ตอนนี้ถ้าไปถาม สมาชิกชมรมคนรักน้องไก่น้องไก่น้องน้องไก่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้าแมวหวานเจี๊ยบนะน้าแมวหวานเจี๊ยบเดี๋ยววันนี้ก็คงพูดถึงเรื่องนี้ก็ลองไปฟังเอา นะครับ ถ้าไปถามชมรมคนรักน้องไก่ไปถามน้าแมวหวานเจี๊ยบเนี่ยอยากได้ใครนะครับก็ ส่วนใหญ่ตอบมาเป็นเสียงเดียวกันก็คือกุนซือที่ พวกเขาเรียกสั้นๆว่า พอช หรือมาริซิโอ โปเชตติโนเนี่ย คุมทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยยาวนานกว่าใครเพื่อนเลยนะฮะ นะคือคุมได้ประมาณ5ปี 5 ปีที่คุมเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้สัมผัส โทรฟี่แชมป์อะไรเลยแต่ก็มีความดีความชอบหนึ่งคือ ทำทีมเนี่ยเล่นสนุก นะครับลุ้นพื้นที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือเล่นดูสนุกเล่นเกมรุกนะ ฟุตบอลเล่นเกมรุกมันก็สร้างความครื้นเครงนะสร้างความแบบสนุกสนานนะแล้วก็มันมีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แทบทุกฤดูกาล นะ แล้วก็ที่สำคัญทะลุไปจนถึง นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเมื่อปี 2019 แล้วก็ไปพลาดท่า พ่ายแพ้ให้กับ พวกพี่ๆเขา นะก็ถือว่าโปเชตติโน่เนี่ย เป็นกุนซือที่ผลงานจับต้องได้ชัดเจนที่สุดแม้ว่าจะไม่มีความสำเร็จ ในรูปแบบของถ้วยรางวัลก็ตาม นะและหลังจากนั้นโปเชตติโน่ก็ถูกปลดนะคือพอผลงานเริ่มตกลงหน่อยสเปอร์ก็แปลกอย่างไม่ค่อยอดทนก็ปลดเลย นะมี AR อะไรก็ปลดเลยดูอย่างโชเซ่มูรินโญ่ เข้าชิงชนะเลิศ คาราบาวครับแท้ๆนะแล้วเจอแมนซิตี้ มันต้องใช้กลยุทธ์ใช้แผนการเล่นนะต้องใช้ความเคี่ยวลากดินต้องใช้ความโรคจิตของมูรินโญ่สเปอร์แม่งปลดออกซะอย่างนั้นนะนี่ก็เหมือนกันโปเชตติโน่ ขนาดมีความดีความชอบนะแต่พอแหมพอดูแล้วแบบแหมมันไม่ได้แชมป์มันไม่ได้แชมป์แน่ๆ เบื้องบนแม่งปลดออกเลยนะแล้วเป็นไงล่ะพอปลดออกไป มูรินโญ่ก็ ล้มเหลว นูโน่ซานโตก็ล้มเหลว อันโตนิโอคอนเต้แรกๆมานะฮะดูเหมือนจะดี สุดท้ายก็ล้มเหลว นะ ก็ ตอนเนี้ยถ้าถามเด็ก กองเชียร์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็คงอยากได้ มอริซิโอโปเชตติโน่มากที่สุดยูเลียนนาเกลมันส์นะฮะเพิ่งว่างงานเป็นกุนซือดาวรุ่งอายุน้อยบุคลิกดี นะครับฝีมือก็ดี ก็ต้องไปดูครับว่า นาเกลมันจะเอาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าสเปอร์เนี่ย <laughs> ของแรง กุนซือที่มาคุมทีมนะต่อให้บุญบารมีเบ่งบวมขนาดไหนก็มักจะไม่ค่อยรอดนะก็อยู่ได้สัก2 ปีปี2 ปีก็ไม่รอดนะทูเคิลไปคุมทีม บาเยิร์นมิวนิกแล้วนาเกลมันส์ว่างนะครับเนี่ยก็ถ้าแฟนไก่อยากจะได้เนี่ยสองคนเนี้ยมอริโซโปเชตติโนยูเลียนนาเกลสมันนะครับส่วนที่ว่างอีกที่เหลือก็จะเป็นพวกมือใหม่อดีตนักเตะดัง อย่าง แฟรงค์แลมพาร์ด อย่างพี่เจิดสตีเวนเจอราร์ด สองคนนี้ผมว่าไม่แนะนำผมว่ามาแรกๆอาจจะดีแล้วก็ ไปๆมาๆมันก็จะเข้าอีรอบเดิมอีกนะครับคือมันเป็นทีมที่มีความคาดหวังสูง เพราะว่าไม่ได้แชมป์มานาน นะอีกคนหนึ่ง ผมอยากให้มองไว้ก็คือไมเคิลคาริกอดีต ผู้เล่นของท็อตแนมฮอสเปอร์นะไมเคิลคาริกตอนนี้ คุมทีมมิดเดิลสโบรในแชมเปี้ยนชิพ ผลงานไฉไลเป็นบ้า แต่อยู่ที่ว่าจะกล้าก้าวกระโดดเลยหรือเปล่าเพราะว่าโบโรตอนนี้ก็มีลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นมาบนพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็ความกดดันความคาดหวังเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสเปอร์นะฮะเป็นวัฏจักรเลยฮะเขาเรียกว่าวัฏจักรของน้องไก่ เวลาปลดผู้จัดการทีมออกก็จะไปแต่งตั้ง กุนซือที่ชาติตระกูลสูงส่งนะเป็นกุนซือระดับอ๋องอย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละนะเปิดฉากเนี่ยจะเร้าใจแรกๆเนี่ยผลงานจะดี หลังจากนั้นก็จะเริ่มผีเข้าผีออก3วันดี4วันไข้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หลังจากนั้นนะครับก็จะตามมาด้วยการพุ่งชนความไม่สำเร็จไม่ได้เป็นแชมป์แล้วก็ปลดผู้จัดการทีมออกว่าแล้วย้อนกลับไปแต่งตั้งกุนซือที่มีชาติตระกูลใหม่มันเป็นแบบนี้แหละครับทุกท่าน